การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม วันที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม ประชุมชี้แจงคณะทำงานระดับศูนย์สอบ และคณะทำงานตัวแทนศูนย์สอบประจำสนามสอบ ในการดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายจักราวุธสอนโกษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคามเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม วันที่ สิบสี่ เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม ประชุมชี้แจงคณะกรรมการระดับสนามสอบ ในการดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายจักราวุธสอนโกษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม มอบหมายให้นายเอกลักษณ์บุญเท้า รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจักราวุธสอนโกษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม มอบหมายให้นายเอกลักษณ์บุญเท้า รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม พร้อมด้วยคณะศึกษานิเทศ ตรวจรับข้อสอบ O-NET ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเตรียมมอบให้กับสนามสอบในการดำเนินการสอบ วันที่ สอง เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการตรวจเยี่ยมสนามสอบในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นำโดยนายจักราวุธสอนโกษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม พร้อมด้วย นายวสิทธิ์สมจิตศรีปัญญา นายเอกลักษณ์บุญเท้า นายอภิชาติอัคคำหน่วย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม และนางสาวธิตาลีวิไลเลิศ ลงพื้นที่เพื่อกำกับติดตาม ให้คำแนะนำในการดำเนินการ ให้เป็นไปตามแนวที่สทศ.กำหนด รวมทั้งให้กำลังใจคณะกรรมการที่ปฏิบัติหน้าที่ และนักเรียนที่เข้ารับการทดสอบ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ มีคณะศึกษานิเทศ ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการประสานงานระดับสนามสอบ ในการประสานงานกับศูนย์สอบในการดำเนินการจัดสอบของสนามสอบในทั้ง สิบสี่ สนาม ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ วันที่ หก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจักราวุธ สอนโกษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม มอบหมายให้ นายวสิทธิ์ สมจิตศรีปัญญา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม พร้อมด้วยคณะศึกษานิเทศ ส่งมอบกระดาษคำตอบ O - NET ให้กับสำนักทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ ทั้งนี้การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย